สวัสดีครับพบกับผมรายการไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ประวัติขุนพันธรักษ์ราชเดชตอนที่ห้า สำหรับประวัติของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดเป็นนายตำรวจชาวเมืองนครศรีธรรมราชได้สร้างเกียรติประวัติในตำแหน่งหน้าที่ จนเป็นที่รู้จักและยอมรับกันทั่วไปในภาคใต้ และในจังหวัดอื่นๆที่ไปดำรงตำแหน่งอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝีมือในการปราบปรามโจรผู้ร้าย นอกจากนั้นท่านยังเป็นผู้สนใจในวิชาการทั่วไป โดยสนใจทางด้านประวัติศาสตร์คติชนวิทยาและไสยศาสตร์เป็นพิเศษมีข้อเขียนปรากฏอยู่ในหนังสือและว่านสารต่างๆหลายเรื่อง จนถึงปัจจุบันคนทั่วไปนิยมเรียกท่านสั้นๆว่าท่านขุนพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชมีชื่อเดิมว่าบุตร พันธรักษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่บ้านอ้ายเขียว หมู่ที่ห้า ตำบลดอนตะโก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายอ้วน นางทองจันทร์ พันธลักษณ์ เริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกกับบิดาตั้งแต่กอไก่กอไก่กอกา ไปจนจบ พออ่านสมุดข่อยได้บ้าง จึงเข้าเรียนที่วัดอ้ายเขียวกับอาจารย์ปาน ซึ่งเป็นสมภารและอาจารย์นาม สมภารรูปต่อมา และที่วัดอ้ายเขียวนี่เอง ท่านได้เรียนกับครูฆราวาสคนหนึ่ง ชื่อนายอีท เป็นชาวอำเภอสวี จังหวัดชุมพร ซึ่งอาจารย์ปานได้พามาอยู่ที่วัดนี้ เป็นผู้ที่มีความรู้ใครๆเรียกกันว่าหลวงอีท นายอีทได้สอนหนังสือไทยแบบใหม่ ให้คือใช้แบบเรียนเร็วเล่มหนึ่งสองสาม จนท่านขุนมีความรู้ในวิชาเลข และหนังสืออยู่ในเกณฑ์ดี หลังจากนั้นท่านจึงเข้าสู่การศึกษาระบบโรงเรียน โดยเริ่มเรียนในชั้นประถมปีที่หนึ่ง ที่โรงเรียนวัดสวนปาน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากท่านมีความรู้ในวิชาเลข และหนังสืออยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน ดังนั้นเมื่อเข้าเรียนในชั้นประถมปีที่หนึ่ง ได้หนึ่งวัน ทางโรงเรียนก็เลื่อนชั้นให้เรียนใน ชั้นประถมปีที่สอง และวันรุ่งขึ้นก็เลื่อนชั้นให้เรียนชั้นประถมปีที่สาม เป็นนั้นว่าท่านเข้าโรงเรียนได้เพียงสามวัน ได้เลื่อนชั้นถึงสามครั้ง เมื่อครั้งเรียนชั้นประถมปีที่สามโรงเรียน บ้านสวนป่าน มีภิกษุอิน รัตนวิชิต เป็นผู้สอน เรียนอยู่ประมาณสองเดือน โรงเรียนนั้นก็ถูกยุบท่านจึงเข้าเรียนในชั้นเดิมที่โรงเรียนวัดพระนคร ตำบลพระเสือเมือง ปัจจุบันคือตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชมีครูเพิ่มนครเป็นครูประจำชั้น เรียนจบชั้นประถมปีที่สาม ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้เข้าเรียนต่อชั้นมัธยมปีที่หนึ่งที่โรงเรียนวัดท่าโพ พอเรียนชั้น มัธยมปีที่สองได้ไม่กี่เดือน ก็ต้องออกจากโรงเรียน เพราะป่วยต้องพักรักษาตัวปีกว่าเมื่อหายจึงคิดจะกลับมาศึกษาต่อที่โรงเรียนเดิมแต่ปรากฏว่าเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกันเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่สองและปีที่สาม จึงเปลี่ยนใจเดินทางไปศึกษาที่กรุงเทพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยไปอยู่กับพระปลัดปรับ บุญยเกียรติซึ่งมีศักดิ์เป็นนาที่วัดส้มเกลี้ยง วัดลาดผา ติการาม ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัด เบญจมบพิตรในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ขณะเรียนที่โรงเรียนนี้ได้เรียนวิชามวยยูโดและยิมนาสติกจากครูหลายคนเช่นครูย้อยครูสิริครูนกครูมณีจนมีความชำนาญพอสมควรท่านสอบไล่ได้ชั้นมัธยมปีที่แปดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดจึงได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐมขณะที่เรียนได้เป็นครูมวยด้วย เรียนอยู่ห้าปีสำเร็จหลักสูตรในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากจบการศึกษาแล้วทางราชการได้แต่งตั้ง ให้ไปรับราชการในตำแหน่งนักเรียนทำการนายร้อย ที่กองบังคับการตำรวจภูธรมณฑลนครศรีธรรมราชประจำจังหวัดสงขลา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นนักเรียนทำการอยู่หกเดือนได้เลื่อนยศเป็นว่าที่ร้อยตรีต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ได้ย้ายมาเป็นผู้บังคับ หมวดที่กองเมืองจังหวัดพัทลุง ที่พัทลุงนี่เองท่านได้สร้างประวัติ ในตำแหน่งหน้าที่จนเป็นที่รู้จักและยอมรับในวงการ และคนทั่วไปโดยการปราบปรามผู้ร้ายสำคัญของจังหวัดพัทลุงคือเสือสัง และเสือพุ่ม ซึ่งเป็นเสือร้ายที่แหกคุกมาจากเมืองตรังขุนพันธรักษ์ราชเดชเล่าว่าเสือสังนี้มีร่างกายใหญ่โตดุร้าย และมีอิทธิพลมาก มาอยู่ในความปกครองของกำนันตำบลป่าพะยอม อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ก็จบไปแล้วนะครับ หากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ